สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการสอนใบงานที่ 7.2 นะคะ เกมตัวนี้เนี่ยเราออกแบบมานะคะชื่อเกมตามล่าหารหัสหยุดพันธุกรรมนะคะโดยกำหนดการควบคุมให้ผู้เล่นเนี่ยใช้งานด้วยเมาส์ นะคะ ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่นักเรียนจะสร้างเกมได้นั้นนะคะนักเรียนจะต้องออกแบบผังความคิดของเกมนะคะเดี๋ยวจะอธิบายตามชาร์ตดังนี้นะคะเกมของเราชื่อเกมตามล่าหารหัสหยุดพันธุกรรมนะคะมี3หัวข้อใหญ่ๆที่นักเรียนต้องคิดคือหัวข้อที่1ค่ะกลไกหลักนะคะกลไกหลักของเกมนี้ก็คือ ลักษณะเกมของมันจะคล้ายๆกับเกมจับผีเสื้อนะคะก็คือมีตะข่ายแล้วก็มีผีเสื้อแต่ของเราเนี่ยจะลองปรับนะคะ มีตะข่ายเหมือนกันแต่เราจะปรับจากตัวผีเสื้อเนี่ยเป็นตัวรหัสหยุดพันธุกรรมนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะมาทำใบงานตัวนี้เนี่ยนักเรียนได้เรียนรู้จากวิชาชีววิทยาแล้วว่ารหัสหยุดพันธุกรรมเนี่ยนะคะมี3รหัสคือ UAA UAG แล้วก็ UGA นะคะซึ่งรหัสพวกนี้เราเรียกว่ารหัสหยุดหรือว่า stop codon นั่นเองนะคะ เกมนี้เนี่ยก็คือจะให้เลื่อนตาข่ายไปสัมผัสกับรหัสหยุดพันธุกรรมที่ถูกต้องถ้าจับได้นะคะผู้เล่นจะได้1คะแนน นะคะแต่ถ้าจับผิดนะคะอาจจะลดคะแนนหรือไม่เพิ่มคะแนนก็แล้วแต่การออกแบบของเรานะคะเกมนี้ให้เวลา 20 วินาทีในการเล่นเกม ส่วนติดต่อของผู้ใช้นะคะจะประกอบไปด้วยฉากท้องฟ้านะคะแล้วก็ตัวละครที่เป็นรหัสหยุดพันธุกรรม นะคะมีตาข่ายแล้วก็ เกมนี้อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นว่าเป็นการควบคุมเกมด้วยเมาส์นั่นเอง การเล่าเรื่องราวตัวนี้ก็คือการนำเข้าสู่เกมนะคะก็คืออาจจะเป็นการเขียนง่ายๆว่ามาช่วยกันตามหารหัสหยุดพันธุกรรมที่ถูกต้องกันละกัน นะคะ ต่อมาค่ะเดี๋ยวเราไปดูลักษณะของ ฉากนะคะเดี๋ยวเราจะใช้ฉากตัวนี้ค่ะก็คือฉากท้องฟ้านะคะรหัสหยุดพันธุกรรมนะคะอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นว่ามีด้วยกัน3รหัสนะคะ stop codon ก็คือ UAA UAG แล้วก็ UGA นะคะโดยการเคลื่อนที่ของรหัสตัวนี้เนี่ยก็คือให้มันลอยไปลอยมาบนท้องฟ้านะคะเดี๋ยวเราไปลองทำกันดู แล้วก็จะจับได้นั้นก็ต้องมีตาข่ายนะคะหรือที่ อาจจะเป็นสวิงนะคะหรือจะเรียกตาข่ายก็ได้ขึ้นอยู่กับพวกเรานะคะคราวนี้จะสร้างเกมได้นั้นเราก็ต้องไปเปิดโปรเจกต์นะคะเปิด โปรแกรมขึ้นมานะคะโปรแกรมที่เราใช้เหมือนเดิมค่ะใช้ Scratch นะคะ Scratch 2 ตัวละครตัวนี้นะคะเป็นค่า default นะคะตัวละครแมวเพราะฉะนั้นเราไม่ใช้ตัวนี้เราก็เลยตัดออกนะคะอาจจะใช้เครื่องมือกรรไกรหรือว่าใช้วิธีการ delete ออกก็ได้ นะคะ ถัดมาค่ะนะคะ ให้เลือกใช้ภาพพื้นหลังที่เราออกแบบไว้ตั้งแต่ต้นนะคะเราก็ไปนำเข้าภาพพื้นหลังมานะคะก็คือ blue sky นั่นเอง นะคะกดโอเค ฉากสีขาวเหมือนเดิมค่ะ ไม่เอาก็ทำการตัดออกนะคะ แล้วก็ให้เรานำเข้ารหัสหยุ่นพันธุกรรมนะคะ วิธีการเดิมเหมือนจากใบงานที่แล้วเลยนะคะ ก็ไปเอา UAA นะคะ แล้วก็ UAG นะคะ แล้วก็ UGA ค่ะ เดี๋ยวเราจะเขียนสคริปต์ให้1ตัวแล้วทำการ copy script กันนะคะ ตัวละครพวกนี้นะคะ เดี๋ยวเราต้องการให้มีการเคลื่อนไหวไปมาบนท้องฟ้านะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เราก็จะเขียนสคริปต์ให้กับ UAA ก่อนนะคะ ให้สคริปต์เคลื่อนไหวได้นะคะ เริ่มต้นสคริปต์ก็ตามด้วยเวนธงเขียวนะคะ มีการเคลื่อนที่ก็ใช้ลักษณะของการ move นะคะ ตัวละครใหญ่ไปไหมงานที่แล้วนะคะ มีการ set size ก่อนล่วงหน้าก็จะดีนะคะ มีการ move นะคะ เคลื่อนที่ไปมานะคะ แล้วถ้าชนขอบนะคะ ให้มันสะท้อนกลับนิดนึงนะคะ มีการเคลื่อนที่ต่อเนื่องใช้ loop forever นะคะ ลองไปดูผลลัพธ์ค่ะ ดูเฉพาะตัว UAA นะคะ มีการเคลื่อนที่แล้วนะคะ แต่สังเกตว่าพอสะท้อนแล้วเนี่ยตัวละครมันจะกลับหัวนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไปกำหนดทิศทางให้มันนะคะ เป็นแบบที่3นะคะ ถ้าเร็วไปก็ปรับสคริปต์นะคะ ให้ช้าลงนะคะ ทิศทางการเคลื่อนที่เส้นสีน้ำเงินใช้สำหรับการกำหนดทิศทางนะคะ เหมือนเดิมค่ะ สคริปต์ของ UAG และ UGA นะคะ วิธีการง่ายๆก็คือเราทำการ copy script ได้เลยนะคะ ก็จะไปอยู่ใน2อันนี้เรียบร้อยนะคะ ไปดูกัน ปรับทิศทางเหมือนกันนะคะ คลิกขวา info นะคะ เช่นเดียวกันกับ UGA ค่ะ ก็จะได้ลักษณะของตัวละครที่เคลื่อนที่ไปมาแล้วนะคะ ถัดมาค่ะนะคะ เราจะต้องใช้ตะข่าย เพราะฉะนั้นไปนำเข้าตัวละครมานะคะ ก็คือ DNA net นั่นเองนะคะ เพิ่มขึ้นมานะคะ นี่คือตะข่ายของเรานะคะ เพิ่มคอสตูมให้นิดนึงนะคะ ท่าทางของตัวละครนะคะ ให้มีการขยับเขยื้อนได้นะคะ แล้วก็เขียนสคริปต์นะคะ ให้ตาข่ายเราเนี่ยเคลื่อนที่ตามเมาส์ของเรา นะคะ เราก็ใช้เวนธงเขียวคลิกตามด้วย loop forever นะคะ เซตตำแหน่ง x นะคะ เท่ากับเมาส์ x ที่เลื่อนไป นะคะ เช่นเดียวกันกับตำแหน่ง y ก็คือให้เซต นะคะ ตามตำแหน่ง y ที่เลื่อนไป อย่างที่เคยบอกว่า Scratch เนี่ยมันจะมีพิกัดอยู่บน เวทีนะคะ ไปดูตามนิดหนึ่งนะคะ หลังจากกดธงเขียวแล้วนะคะ สังเกตว่าเมาส์ของเรานี่มีการเคลื่อนที่ตาม ตาข่าย นะคะ เน็ตใหญ่นิดนึงก็ ปรับนะคะ ให้เน็ตเล็กลง นะคะ ได้ละ ค่ะ คราวนี้เมื่อกี้เรายังไม่ได้ทำการเซตนะคะ เซตตำแหน่งตรงกลางให้กับเดียนให้กับตาข่ายนะคะ ก็เซตให้เขานิดนึงนะคะ เวลาคลิกจะได้ง่าย นะคะ ให้อยู่ตำแหน่งตรงกลางของเมาส์ ถัดมาค่ะ ตอนนี้พอเรากดธงเขียวปุ๊บกดคลิกไปนะคะ ไม่มีการเคลื่อนที่อะไรเลย เพราะฉะนั้นอยากจะให้ดูผู้ใช้ดูออกนิดนึงว่าเราทำการกดแล้วนะคะ ก็ทำการเปลี่ยน costume นะคะ ทุกครั้งที่มีการกดนะคะ เมื่อ spike ตัวนี้ก็คือ DNA เนี่ยถูกกด นะคะ ให้ทำการเปลี่ยน costume ก็คือ ใน costume นั่นเอง นะคะ ใช้การรอเวลาสักประเดี๋ยวหนึ่ง แล้วก็ปรับ costume เหมือนเดิมนะคะ พอเราคลิก นะคะ จะมีการเคลื่อนที่ของเน็ต นะคะ ได้แล้วเนาะนะคะ คราวนี้ นะคะ พอ ตัวละครเน็ตของเราเนี่ยไปสัมผัสกับ รหัสหยุดที่มันถูกต้องเนี่ย นะคะ จะต้อง มีการเพิ่มคะแนนนะคะ หรือ ส่งสารไปบอกตัวละครที่จับได้ว่า ฉันจับเธอได้แล้วนะนะคะ เพื่อ ให้รู้ว่า นะคะ เราจับตัวละครตัวนั้นได้แล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ หลังจากที่ถูกคลิกแล้วเนี่ยนะคะ เพิ่มสคริปต์ให้อีกอันหนึ่ง นะคะ เพิ่มสคริปต์ให้อีกอันหนึ่ง เมื่อตัวละครตัวนี้คลิกไปสัมผัสกับตัวละครนะคะ เอา UAA ก่อนละกันนะคะ ถ้าตาข่ายไปสัมผัสกับรหัสหยุดพันธุกรรมนะคะ ให้ส่งสาร ไปบอก นะคะ ว่าจับได้แล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อ ถูกคลิกนะคะ เกิดการตัดสินใจเกิดขึ้นก็คือ if นะคะ ถ้าไปสัมผัส นะคะ ตาข่ายไปสัมผัสกับใคร ไปสัมผัสกับทีละตัวนะคะ UAA นะคะ ให้ส่งสารไปบอก UAA ว่าฉันจับเธอได้ละ ก็คือส่ง broadcast นั่นเองนะคะ message ตัวนี้ตั้งให้สื่อนะคะ จับ UAA นะคะ จากใบงานที่ผ่านมาเราจะรู้ว่าในเมื่อมีการส่งสารได้ก็มีการรับสาร ตัวนี้เป็นการจับ UAA เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็กลับไปที่ UAA เมื่อกี้ส่ง broadcast มานะคะ สิ่งที่เราจะใช้ต่อไปก็คือ when I receive นะคะ catch UAA นะคะ catch UAA นะคะ จับได้แล้วยังไงล่ะนะคะ ปกติแล้วจับได้แล้วเนี่ย ก็คือมันจะต้องได้คะแนนนะคะ เราก็ต้องสร้างตัวแปรก่อน 1 ตัว นะคะ ว่าเป็นคะแนนนะคะ ตั้งชื่อให้สื่อ นะคะ ครูตั้งว่า score นะคะ เมื่อจับได้แล้วนะคะ เราก็จะทำการเปลี่ยนค่าคะแนน นะคะ ไป 1 ก็คือ change score by 1 นะคะไปดูผลลัพธ์กันนิดนึง เดี๋ยวเราจะจับเฉพาะ UAA นะคะ ทุกครั้งที่มีการ เริ่มเกมก็ให้กดธงเขียว นะคะ เราจะจับ UAA จับได้ถูกไหมคะ แต่ตัวอื่นตอนนี้ก็คือยังไม่ได้นะคะ stop นะคะ เล่นเกมใหม่สังเกตสกอร์นะคะ ไม่ได้ reset ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็ไป reset ให้เขานิดนึง นะคะ อาจจะเพิ่มสคริปต์อย่างนี้ก็ได้ นะคะ ไว้ส่วนไหนก็ได้ เซตก่อนนะคะ ทุกครั้งที่มีการกดธงเขียวให้เซตค่าใหม่เป็น0นะคะ ได้แล้วนะคะ ถัดมาค่ะนะคะ เหมือนกันค่ะ ตอนนี้จับ UAA ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะจับ UAG แล้วก็ UGA นะคะ ทำการ duplicate script ตัวนี้ค่ะนะคะ copy เลย นะคะ เปลี่ยนจาก catch CUAA นะคะ เป็น CUAG นะคะ แล้วก็ส่งสารไปบอกนะคะ ว่าเราจับ UAG แล้ว ค่ะ เหมือนกันค่ะ สคริปต์ของ UAG ก็ถ้าจับได้ก็คือ ให้เพิ่มสกอร์ไป 1 ถูกไหมคะ ก็จะเป็นรับสาร UAG เพิ่มสกอร์ไป 1 ค่ะ แล้วก็เพิ่มสคริปต์นะคะของ ตัวสุดท้าย UGA ค่ะ สารของใครสารของมันนะคะ ส่งให้ถูก UGA กดโอเคนะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ copy script มาได้เลย เมื่อกี้ส่ง UGA มาก็รับด้วย UGA นะคะ สคริปต์ของเรา เดี๋ยวเรียงให้สวยงามนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะงง มาไล่สคริปต์กันอีกครั้งนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นการกำหนดให้ ตะข่ายเนี่ยเคลื่อนที่ตามตำแหน่งเมาส์ X กับเมาส์ Y นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นการ set score ใหม่นะคะ ตัวนี้ก็ เมื่อตัวละครถูกคลิกแล้วนะคะ เปลี่ยน costume ให้มันไม้ของเรากระดก นะคะ แล้วก็ เมื่อเราไปจับรหัสหยุดพันธุกรรมทั้ง 3 ตัวนี้ให้ส่งสารไปบอก 3 ตัวนี้ นะคะ ซึ่งแต่ละตัวถ้าจับได้เราก็จะทำการเปลี่ยน นะคะ ค่าคะแนนเป็น 1 นะคะ เหมือนกัน ส่วนอีกอันนึงที่จะเห็นเหมือนกันก็คือการเคลื่อนที่ของตัวละครไปมานะคะไปดูผลลัพธ์กัน กดธงเขียวนะคะ ตอนนี้ไม่ว่าจะจับตัวไหนคือถูกต้องนะคะ จับได้หมด นะคะ อาจจะยูว่าเกมเรายังไม่น่าตื่นเต้นนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะปรับนะคะ ให้มีการ หายไป นะคะ จับได้ปุ๊บหายไปนะคะ แล้วก็ กระโดดไปที่เดิมก็ได้นะคะ ลองดู เนาะ อาจจะเพิ่มอุปสรรคของเกม แต่คราวนี้ที่จะแนะนำก็คือเกมของเราเนี่ยควรจะกำหนดการเล่นเวลา นะคะ สำหรับเวลาเนี่ยให้เราสร้างตัวแปรอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่ใช้เก็บค่าตัวแปรเวลานะคะ หรือว่า times ก็ได้ นะคะ แล้วเอาสคริปต์เวลาไปไว้ที่เวทีนะคะ สมมุติเมื่อกี้เกมเราบอกว่าให้กำหนดเวลาไว้ที่ 20 วินาทีนะคะ เพราะนั้นค่าตัวแปร time ของเราเนี่ยควรจะเซตเริ่มต้นอยู่ที่ 20 วินาที นะคะ แล้วก็รอจนกระทั่ง นะคะ รอจนกระทั่งเวลาเป็น0ค่ะ ใช้วิธีการถอยหลัง นะคะ 20 วิก็จะวนซ้ำทั้งหมด 20 ครั้ง นะคะ รอ 1 วินาทีแล้วเปลี่ยนค่าเวลาลงไปเรื่อยๆนะคะ change time นะคะ ลดทีละ 1 ลบ 1 นะคะ พอเวลาหมดแล้วก็ให้ทำการหยุดเกมนะคะ หรือว่า stop all to script นะคะ ไปดูผลลัพธ์กันนิดนึงค่ะ ตอนนี้มีเวลาละ แล้วก็มี คะแนน ค่ะ เวลาเราก็จะถอยหลังไปเรื่อยๆนะคะ จับได้มากที่สุด นะคะ พอเวลาหมดทุกอย่างก็จะจบ นะคะ คราวนี้เดี๋ยวครูจะลองเพิ่มความน่าสนใจให้กับสคริปต์ของ UAA นิดนึง นะคะ หลังจากที่จับได้แล้ว จับ UAA ได้แล้ว นะคะ จับ UAA ได้แล้ว นะคะครูจะให้ UAA ตัวนี้หายไป นะคะ หายไปก่อนแล้วก็ รอเวลาสักแป๊บหนึ่ง นะคะ 1 วิ ก็ได้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนพิกัดให้มันกระโดดไปที่อื่นดูซิ นะคะ ใช้วิธีการ random เนาะอยู่ในใบงานก่อนหน้านี้ละนะคะ พิกัด xy พิกัด xy อยู่ที่ x อยู่ที่ลบ240 ถึง 240 ค่ะนะคะใน Scratch แล้วก็ y อยู่ที่ 180 โทษค่ะลบ180 ถึง 180 ค่ะ นะคะแกนสมมาตรแล้วสั่งโชว์ขึ้นมานะคะลองดูเฉพาะ UAA นะคะ จับ UAA หายไปนะคะ 1 วิ สังเกตนะคะ แล้วมันก็จะ random ไป นะคะ ถ้าช้าเราก็สามารถปรับโปรเจกต์ได้ นะคะ คราวนี้ต่อมาก็ขึ้นอยู่กับแต่ละกลุ่มแล้วว่าอยากจะเพิ่มความน่าสนใจให้เกมของตัวเองยังไงนะคะ ลองปรึกษากันในกลุ่มนะคะ หลังจากนั้นแล้วให้นักเรียน save โปรเจกต์นะคะ ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ save โปรเจกต์นะคะ ไว้ในงานของตัวเองนะคะ ชื่อโปรเจกต์ให้ชื่อเป็น stop codon นะคะ ก็คือรหัสหยุดพันธุกรรมนั่นเอง แล้วก็กด save ค่ะ นะคะ สร้างโปรเจกต์เรียบร้อย อย่าลืมค่ะสำคัญจะต้องสรุปสาระสำคัญของวิชาต่างๆ ที่นำมาใช้ในการทำใบงานใบนี้นะคะ แล้วก็สร้างโปรเจกต์ตัวนี้ลงใน คู่มือด้วยนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 4 สาระด้วยกันคือวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ วิศวกรรมศาสตร์ และก็คณิตศาสตร์ค่ะ นะคะ เสร็จแล้วขอให้นักเรียนส่งงานให้ครูด้วยนะคะ ไม่เข้าใจยังไงสามารถสอบถามได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ